พาชมของใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบการทำงานของแก๊สนะคะ ก่อนให้เป็นการหมุนนะคะ เวลาที่เปิดเอาปืนยิง ปืนยิงแก๊สยิง แล้วก็ขยับตรงวาล์วนะคะ ขยับ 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 แล้วก็ยิงนะคะ แล้วไฟก็จะติดขึ้นนะคะ เปิดครั้งแรกคือจุดปรับลมค่ะ เป็นวิธีการเดียวกันกับเตาเคฟญี่ปุ่นนะคะ งานตัวเดียวกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ภายในหนึ่งวินาทีเราก็ได้เปลวไฟที่สวยงามพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เสร็จ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จากร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราจะจัดเป็นชุดเตาขนมครกพร้อมใช้งานให้ชมค่ะ อ่า ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันค่ะว่าหน้าตาของงานตัวจริงนะคะ จะเป็นแบบไหนแล้วก็ได้รับอะไรไปบ้างนะคะ อ่า ในชุดนี้นะคะ เป็นชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสค่ะ เราเรียกรุ่นเขาตามตัวกล่องนะคะ ตัวกล่องแก๊สที่จะได้รับไปในชุดค่ะ เราจะจำหน่ายเป็นเตาในรูปแบบฐานเดี่ยวแบบนี้นะคะ ฐานเดี่ยวแล้วก็อ่าสามารถซื้อนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งกล่องสองกล่องนะคะ แล้วก็ไปตั้งติดกันได้ แต่ว่าตัวฐานที่อ่าเป็นกล่องติดกันเลยจะไม่มีนะคะ เราไม่ได้จำหน่ายในรุ่นนั้นนะคะ เราจะจำหน่ายเป็นเตาเดี่ยวๆแบบนี้ค่ะ ชุดสองเตาก็จะได้เป็นกล่องตัวนี้เรียกว่ากล่องสแตนเลสปากสิบสามนะคะ ได้จำนวนสองกล่องค่ะ กล่องเขาก็จะไปพร้อมกับวาล์วนะคะ แล้วก็จะมียางรองขาเตาให้นะคะ ครบทั้งสองตัวนะคะ ในส่วนของวาล์วนะคะ ถ้าซื้อยกชุดนะคะ ทางร้านมีการรับประกันให้หนึ่งเดือนค่ะนะคะ และระยะยาวอ่าเป็นลูกค้าของเรานะคะ ก็มีส่วนลดค่าอะไหล่ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีอะไหล่เปลี่ยนที่ตรงรุ่นนะคะ อ่าได้รับเตาสแตนเลสปากสิบสามแบบนี้สองตัวนะคะ ลำดับต่อไปไล่มาเลยค่ะ จะเป็นพิมพ์ขนมครกนะคะ พิมพ์ขนมครกนะคะ งานที่ทางร้านอ่ะเลือกมาจำหน่ายนะคะ จะเป็นพิมพ์ไซส์มาตรฐานค่ะ ในรูปแบบอ่ายี่สิบแปดหลุมนะคะ ยี่สิบแปด อ่ะช่องนั่นเองนะคะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ ยี่สิบแปด หลุมเป็นของ เอ็ม เป็นพิมพ์ใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเผานะคะ ก่อนใช้งานก็สามารถนำไปเผาก่อนใช้ก่อนได้นะคะ เผาแล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปไล่มาค่ะนะคะ เป็นฝานะคะ ดูงานฝาของเราฝาของเราเป็นสแตนเลสนะคะ กล่องเป็นสแตนเลส ฝาสแตนเลสนะคะ ตัวพิมพ์เป็นพิมพ์เหล็กค่ะ เหล็กหล่อนะคะ ฝาของเราหูจับเป็นสแตนเลสด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยงามแล้วก็ทนทานนั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปในชุดนี้มีชุดสายนะคะ ชุดสายสำหรับเตาสองตัวค่ะ ซึ่งตัวที่ลูกค้าจะได้รับไปนะคะ ทางร้านได้ผ่านการต่อให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ จะเป็นในรูปแบบตัว ยู นะคะ จะประกอบไปด้วยอ่ะจะจะได้แบบนี้ไปนะคะ ก็คือบริการต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ตัวแยกสามทางให้นะคะ ได้ของไปก็สามารถนำไปต่อเข้ากับถังแก๊สที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ สามารถใช้ร่วมกับถังแก๊สได้ทุกไซส์นะคะ เป็นหัวปรับแรงดันต่ำนั่นเองค่ะ ตัวนี้เราแยกอะไหล่ให้ชมนะคะว่า ในชุดนี้ได้อะไรบ้างก็คือสายแก๊สความยาวสองเมตรนะคะ กิ๊บรัดสายแก๊สหกตัว ใส่ตัวแยกสามทาง มีหัวปรับแรงดันต่ำนะคะ เราเลือกเป็นรุ่นเกลียวทองเหลืองให้นะคะ อันนี้คือเราแยกอะไหล่ให้ชมว่า ในชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไร อะรายการไหนบ้างนะคะ แล้วก็ในการจัดส่งนะคะ เราจะมีเป็นออกบิลให้ค่ะ เราจะแจกแจงรายละเอียดนะคะ เป็นรายชิ้นให้เลยว่า ของแต่ละอย่างนะคะ มีราคาเท่าไหร่นะคะ รวมออกมาเป็นราคาชุดนะคะ ที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อนะคะ ฝาใบเท่าไหร่นะคะ เตาเท่าไหร่ สายกี่เมตร ราคาเท่าไหร่ เราจะมีบิลนะคะแล้วก็ถ้าต้องการบิลก็สามารถย้ำกับแอดมินได้เลยค่ะนะคะ เผื่อว่าในกรณีที่แอดมินลืมใส่บิลไปให้นะคะ แต่เราจะมี การออกบิลให้กับลูกค้าแล้วก็ใส่ไปพร้อมกับตัวงานทุกครั้งนะคะ แจกแจงรายละเอียดให้อ่าทราบว่า ของแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะคะ และแล้วก็ในชุดนี้ค่ะ ในชุดนี้จะมีที่กั้นลมสแตนเลสไปด้วยนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ งานของเราเกรดงานของเราสแตนเลสแบบที่พับได้นะคะสแตนเลสแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะมีความสวยงามนะคะ สวยงามทนทานนะคะ แล้วก็ความสแตนเลสก็ทนความร้อนนะคะ ใช้กันยาวๆได้เลยนะคะสแตนเลส กั้นลมสแตนเลสเตาสแตนเลสฝาสแตนเลสนะคะ ตัวนี้คือครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับ
ตัวนี้คือครบแล้วนะคะสำหรับชุดที่ให้ชมเมื่อสักครู่นี้เป็นชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสนะคะ มีชุดสายพ่วงแก๊สแล้วก็มีที่กั้นลมนะคะ แต่ว่าในชุดนี้นะคะ ทุกชุดจะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะสำหรับแผ่นกระจายความร้อนขอดูแผ่นกระจายความร้อนด้วยนะคะ อ่า ตัวนี้แผ่นกระจายความร้อนนะคะอ่าถ้าลูกค้าต้องการแผ่นกระจายความร้อนสามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่งพร้อมกันได้ค่ะ แต่ว่าในชุดไม่มีนะคะ ถ้า ต้องการใช้แผ่นกระจายความร้อนนะคะ สะดวกสามารถขอซื้อแล้วก็ส่งพร้อมกันได้เลยค่ะ แต่ในชุดไม่มีนะคะ ถ้าต้องการใช้อย่าลืมสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามีไว้คอยบริการเช่นกันค่ะสำหรับแผ่นกระจายความร้อนนะคะ พาชมของใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบ การทำงานของแก๊สนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแพ็คนะคะ แล้วก็ปล่อยงานส่งให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ พิมพ์ยังไม่ได้เผานะคะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีของเหล็กนะคะ เขาจะเข้มขึ้นค่ะ นะคะ ไซส์มาตรฐาน ยี่สิบแปด หลุม สิบสาม นิ้วนะคะ ตัวนั้นคืองานฝาของเรานะคะ ฝานะคะ ที่กั้นลมสแตนเลสนะคะ ตัวนี้กล่อง กล่องสแตนเลสนะคะ ฝาก็เป็นสแตนเลสเช่นกันค่ะ วาล์วนะคะ ถ้าเราแยกไปเดี๋ยวจะใส่ นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใส่ให้ชมนะคะ ว่าใส่ใน วิธีไหนนะคะ แล้วตัวนี้ก็คืออะไหล่แก๊สที่เราแยกให้ชมค่ะ ขอดูด้านใน ขอดูด้านในเลยนะ ยกขึ้น พาลูกค้าชมด้านในนะคะ ตัวนี้ก็คือไส้แก๊สที่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมนะคะ แล้วก็ใส่วาล์วให้ดูนะคะ วาล์วนะคะ เราจะได้ใช้งานในรูปแบบเป็นวาล์วหมุนค่ะ เป็นวาล์วหมุนระยะยาวมีอะไหล่แยกจำหน่ายนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่มีประวัติการสั่งซื้อนะคะ เราก็จะให้ในราคาสมาชิกนั่นเองค่ะนะคะ ดีไซน์กล่องนะคะ เสริมคิ้วให้เรียบร้อยนะคะ ให้เพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วก็รองรับน้ำหนักของพิมพ์ขนมได้ดีค่ะนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราลองไฟให้ชมนะคะ ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เตา ขนมของเราเครปญี่ปุ่นขนมครกนะคะ สามารถใช้ได้กับถังทุกไซส์ค่ะนะคะ ในกรณีที่กังวลว่าเราเริ่มต้นใหม่เรายังไม่มีทุนที่จะซื้อถังแก๊สนะคะ เราพอมีถังปิกนิกตัวนั้นใช้ได้เลยค่ะนะคะ จะได้เป็นการ save ต้นทุนนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาใช้ด้วยกันได้ค่ะ ในส่วนของถังปิกนิกก่อนที่จะใช้งานให้ใส่หัวแปรงก่อน หัวแปรงก่อนเจ้าหัวแปรงก็บอกได้เลยนะคะ ส่งพร้อมกันได้ค่ะ เพราะว่าถังปิกนิกเขาจะส่วนใหญ่แล้วจะใส่เป็นโครงปิกนิกแบบนี้มาให้ใช้งานใช่ไหมคะ เอาโครงออกนะคะ เวลาที่เราจะเอามาใส่กับเตา เอาโครงออกก่อน แล้วก็ไปใส่หัวแปรง นะคะ ใส่หัวแปรงก็จะสามารถใส่กับหัวปรับนะคะ เตาขนมได้นั่นเองค่ะ นะคะ ชุดเตาสแตนเลสตัวนี้สวยมากๆแนะนำนะคะ ตัวนี้เชียร์นะคะ เพราะว่า ด้วยความเป็นสแตนเลสนะคะ อาจจะมีราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่า รับประกันเลยว่าเราซื้อครั้งเดียวนะคะ ใช้กันทนๆนานๆไปเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อุปกรณ์ของเรานะคะ ดูสวยงามดูมีมาตรฐานนะคะ มันก็จะทำให้ร้านของเราดู ดูมีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ ดูสะอาดนะคะ แล้วก็ขนมดูน่าทานขึ้นนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราสวยนะคะ อาจจะเป็นการดึงดูดลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้สวยงามจริงๆค่ะ ถ้ามีทุนนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นชุดฐานสแตนเลสแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากได้รับของที่ทางร้านได้จัดส่งไปให้นะคะ ให้ใส่วาล์วตามวิธีนี้ค่ะ น็อตแค่สองตัวนะคะ ไขควงหมุนแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปในตำแหน่งเดิมค่ะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆไม่ยากนะคะ ก่อนที่เราจะจัดส่งสินค้าเราจะมีการนำมาเทสก่อนทุกครั้งนะคะ จึงจะปล่อยงานให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อใจได้เลยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ส่งไปนะคะ ไม่มีปัญหาผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะค่ะ ตัวนี้เป็นสายนะคะ ที่จะได้รับไปแบบนี้เลย รูปแบบนี้เลยค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ หมุนหัวปรับนะคะ สีแดงเรียกว่าหัวปรับนะคะ หัวปรับเข้ากับถังแก๊สที่เรามีอยู่แล้วนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ เช็คดูให้ดี หลังจากนั้นนะคะ แขนสองข้างนะคะ ซ้ายขวาเราเอามาจับเข้ากับเตาขนมค่ะ วาล์วของเราเป็นวาล์วหมุนนะคะ กิ๊บก็มีหลายเกรดนะคะ กิ๊บรัดสายแก๊ส เราเลือกเป็นเกรดที่เอาสวยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดหนาที่สุดค่ะนะคะ อืม ตัวนี้ของลูกค้านะคะ สั่งเป็นครั้งที่สองนะคะ ได้สั่งชุดนี้ไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็กลับมาสั่งเป็นชุดเดิมเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณได้ใช้ของเราแล้วคุณจะรักเราค่ะ เพราะว่า อ่า คุณได้ใช้ของที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วเกิดความพึงพอใจลูกค้าจะเกิดการซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีการบอกต่อกันนะคะ อืม ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างจะลองเปิดแก๊สดูนะคะ ให้ ให้เป็นการหมุนนะคะ เวลาที่เปิดเอาปืนยิง ปืนยิงแก๊สยิง แล้วก็ขยับตรงวาล์วนะคะ ขยับ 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 แล้วก็ยิงนะคะ แล้วไฟก็จะติดขึ้นนะคะ เปิดครั้งแรกนะคะ เปลวไฟยังไม่สวยปรับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับให้ดูนะคะ ช่างปรับไฟให้ดูด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะที่ช่างชี้ให้ดูคือจุดปรับลมค่ะ เป็นวิธีการเดียวกันกับเตาเคฟญี่ปุ่นนะคะ งานตัวเดียวกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ภายในหนึ่งวินาทีเราก็ได้เปลวไฟที่สวยงามพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะนะคะ ใช้งานไม่ยากนะคะ ตัวนี้ก็คือวิธีการใช้งานค่ะ ได้ของไปก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะคะ ถูกใจเป็นตัวไหนนะคะ แคปภาพไว้แล้วทักเรามาได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านค่ะ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือสะดวกเดินทางมารับเองก็มาได้เลยค่ะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมารับเองได้นะคะ หรือไม่สะดวกเดินทางมาต่างจังหวัดก็สั่งได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ โอเคค่ะ ปิดหมุนทวนกันแบบนี้นะคะ ดูช่างปิดนะคะ หมุนทวนกันแบบนี้นะคะ หมุนให้สนิททุกครั้งนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้งานแบบนี้นะคะ ต่อแบบนี้ใช้งานแบบนี้ค่ะ เปิดไฟได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มต้นเผานะคะ เผาพิมพ์ของเรานะคะ การเผาก็คือการเอาเหล็กนะคะ มาย่างให้โดนความร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถึงจะเริ่มต้นทำขนมได้ เรามีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็มีใบรับประกันให้ค่ะ วาล์วแก๊สเรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ เรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ ถ้าใช้ไม่ได้นะคะ มีปัญหาตั้งแต่ครั้งแรกเราดูแลให้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าถูกใจเป็นชุดนี้นะคะ แคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทหรือมาดูเป็นชุดอื่นๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ หนึ่งเตา สองเตานะคะ ชุดแบบที่ไม่มีสายนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยให้เลือกนะคะ อยากได้ของสวยๆแบบนี้ไปใช้ให้ทักมานะคะ ตัวนี้เชียร์ค่ะ ชุดนี้ขายดีสุดเลยนะคะ